ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้น่าจะเป็นปีที่วิชาชีพสื่อมวลชนถูกท้าทายอย่างที่สุด
ค่ะ
สื่อมวลชนถูกถามถึงจรรยาบรรณของสื่อมวลชนมาโดยตลอดอยู่เสมอ แต่เรื่องจริยธรรมของสื่อก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สังคมพูดอย่างแพร่หลายในวงกว้าง โดยเฉพาะกรณีที่ ศาลอาญาตัดสินจำคุกคุณสรยุทธสุทัศนจินดากรณีบริษัทไร่ส้ม
ค่ะ
แม้ตอนนี้คดียังไม่ถึงที่สุด แต่เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เห็นต่าง และก็ให้กำลังใจคุณสรยุทธหลากหลายทีเดียวครับแต่จุดสำคัญก็คือ
ค่ะ
มีโซเชียลมีเดียมีข้อความที่ถูกส่งต่อกันอย่างต่อเนื่อง และเราต้องทำความจริงให้กระจ่าง เป็นเรื่องของสหพัฒน์พิบูลครับ
อืมค่ะ
ที่พูดว่าเครือสหพัฒน์จะยกเลิกไม่ไปอยู่กับช่องสามแล้ว ถอนโฆษณาทั้งหมดจากกรณีนี้
อืม เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันนะคะรายการทางช่องสามเองก็ต้องมีรายได้จากค่าโฆษณาต่างๆแต่ว่าบริษัทจดทะเบียนหรือว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเขาก็จะมีเรื่องของธรรมาภิบาลว่าจะต้องไม่ไปสนับสนุนผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือว่าการโกงเรื่องนี้นะคะที่เป็นข้อความส่งต่อทางโซเชียลมีเดียระบุว่าผู้บริหารเครือสหพัฒน์ถอนโฆษณาช่องสามทั้งหมดอันนี้หมายถึงทั้งช่องนะคะแล้วก็จากก่อนหน้านี้ก็มีการถอดโฆษณาจากรายการของคุณสรยุทธมาแล้วค่ะเรื่องนี้ประธานกรรมการบริหารของสหพัฒนพิบูลนะคะคุณบุญชัยโชควัฒนาเปิดเผยกับทีมข่าวนาวยี่สิบหกบอกว่าเครือสหพัฒน์ไม่ได้ถอนการลงโฆษณากับช่องสามค่ะยังมีการซื้อเวลาโฆษณาในรายการอื่นๆที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของสินค้าเครือสหพัฒน์ย้ำนะคะว่าซื้อโฆษณากับช่องสามตามปกติ
ครับ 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 ซึ่งทางสหพัฒน์นะครับยอมรับกรณีที่ไม่ได้ลงโฆษณากับรายการคุณสรยุทธมา สองถึงสาม ปีแล้วแต่สาเหตุเป็นไปตามคำแนะนำของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต กลตส่งหนังสือเวียนถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถึงบริษัทที่จดทะเบียนครับเพื่อที่จะ ตั้งข้อสังเกตกับกลุ่มบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เพราะถ้าไปดูข้อมูลเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กลต.ขอความร่วมมือให้บริษัทจดทะเบียนพิจารณาอย่างรอบคอบใช้ความระมัดระวังในการทำธุรกิจกับบุคคลที่มีพฤติกรรมเข้าข่ายทุจริตคอร์รัปชัน ร่วมกันเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย ในหนังสือของกลต.ระบุถึงกรณีที่ปปช.ชี้มูลความผิดบริษัทไร่ส้มในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นคำว่าทำธุรกิจในที่นี้นั่นก็หมายถึงการไปซื้อโฆษณาด้วย
ค่ะ
ทางสหพัฒน์ก็เลยทำตามคำแนะนำการตั้งข้อสังเกตของกลต.ก็เลยไม่ได้ซื้อรายการของคุณสรยุทธแต่ช่องสามสหพัฒน์ยังซื้ออยู่นะ
ค่ะ อืมนี่ก็เคลียร์ไปหนึ่งประเด็นนะคะจากทางผู้บริหารของสหพัฒนพิบูลเลย ขยายภาพกว้างไปอีกนะคะเรื่องของการซื้อขายโฆษณาในสื่อโทรทัศน์อันนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยวันนี้ออกแถลงการมาหนึ่งฉบับค่ะโดยคุณวรรณารัตนพลนายกสมาคมออกแถลงการสรุปความได้ว่าในฐานะผู้ประกอบการวิชาชีพด้านวางแผนและซื้อสื่อโฆษณาสมาชิกสมาคมไม่สามารถชี้นำการลงโฆษณาของเจ้าของสินค้าได้โดยที่ผ่านมาสมาชิกจะใช้ข้อมูลจากจำนวนผู้ชมโทรทัศน์เป็นหลักหรือที่เราเรียกว่าเรตติ้งเนี่ยนะคะเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเลือกซื้อช่วงเวลาโฆษณาว่าช่วงไหนเรตติ้งดีก็แสดงว่ามีผู้ชมเยอะการไปเลือกซื้อในช่วงเวลานั้นก็น่าจะทำให้มีคนเข้าถึงสินค้าได้เยอะนะคะดังนั้นการจะระงับซื้อโฆษณาหรือไม่นั้นต้องพิจารณาเรตติ้งเป็นสำคัญด้วยค่ะ
ครับ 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 ครับนอกจากนี้ในแถลงการที่คุณวรรณีรัตนพลนายกสมาคมได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมโดยเฉพาะจุดที่น่าจับตาพารากราฟสุดท้ายบอกว่าถ้าผู้ประกอบการเจ้าของสินค้ารายใดประสงค์จะไม่ลงโฆษณาในรายการใดก็ตามต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรเข้ามาที่สมาคมซึ่งบริษัทมีเดียเอเจนซี่ก็จะนำเสนอทางเลือกอื่นทดแทน
ค่ะ
ก็คือทำเรื่องกลับมาที่มีเดียเอเจนซี่ที่มีการพูดคุยกันนะครับโดยปกติสินค้าหรือแบรนด์ต่างๆจะโฆษณาก็จะพูดคุยกับมีเดียเอเจนซี่มีเดียเอเจนซี่จะเป็นผู้ที่ไปจัดหาสื่อและก็แนะนำ สื่อที่เหมาะกับการลงโฆษณาที่เหมาะกับการทำการตลาดหรือกลยุทธ์การตลาดของแบรนด์แบรนด์นั้นนะครับ
ค่ะ
ทางสมาคมก็บอกชัดเจนนะครับว่าถ้าประสงค์ที่จะไม่ลงโฆษณาต้องทำเรื่องมาและก็จะไปหาทางเลือกอื่นทดแทนที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเดียวกันภายใต้งบประมาณที่ใกล้เคียงกันครับนี่เป็นท่าทีที่เกิดขึ้นจากสมาคมมีเดียเอเจนซี่และธุรกิจสื่อแห่งประเทศไทยหลังจากที่มีกระแส
อืม ค่ะ
สังคมพอสมควรในโลกออนไลน์ก็พูดกันค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับทั้ง การดำเนินรายการต่อของคุณสรยุทธ์ท่าทีของช่องสามที่มีต่อคุณสรยุทธ์
ค่ะ
ท่าทีของสินค้าต่างๆที่ซื้อโฆษณาในรายการนั้นๆท้ายที่สุดสมาคมมีเดียเอเจนซี่ก็ต้องออกมาให้ความชัดเจน
ค่ะก็ยังมีประเด็นที่เกี่ยวเนื่องอีกหลายเรื่องนะคะกรณีของคุณสรยุทธ์บางทีประชาชนทั่วไปเนี่ยก็แสดงความเห็นบนโลกโซเชียลเหมือนกัน
ครับ
ว่าจะชมต่อไหมหรือว่าเหมาะสมหรือไม่ที่คุณสรยุทธ์จัดรายการต่อนะคะอีกหนึ่งบุคคลที่มีชื่อเสียงมากคุณหมอพรทิพย์
ครับ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์นะคะก็มีการโพสต์ลงในโลกออนไลน์เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคุณหญิงพรทิพย์ตอนนี้ดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งชาตินะคะแถลงว่าถ้าหากคุณสรยุทธ์เชิญไปออกรายการก็จะไม่ไปซึ่งเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณสรยุทธ์หรือว่าช่องสามเพราะว่าปัญหาในขณะนี้คือวิกฤตคุณธรรมค่ะนอกจากนี้ยังได้รวบรวมรายชื่อสมาชิกสปทบางส่วนเพื่อเสนอญัตติหัวข้ออภิปรายเรื่องการปฏิรูปจริยธรรมของสื่อมวลชนและการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันหากที่ประชุมวิปสปทเห็นด้วยก็จะบรรจุระเบียบวาระการประชุมเพื่อเปิดอภิปรายได้ในวันที่เจ็ดมีนาคมนี้เลยค่ะ